สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ The Eye of Tarot by Kanchariya นะคะ คลิปนี้เราจะมาอัปเดตสถานการณ์ความรักความสัมพันธ์การงานการเงินของคุณ มากันที่ธาตุน้ำกรกฎมีนพิจิก 1-16 มีนาค่ะ เป็นการดูดวงแบบตะวันตกและเป็นการดูดวงแบบทั่วๆไป เพราะฉะนั้น อาจจะตรงบ้างไม่ตรงบ้าง หรือหน้าไพ่นี้อาจจะไม่ตรงกับใครเลยก็ได้นะคะ อย่าเอาการดูดวงนี้ไปตัดสินใจอะไรทั้งนั้นกับชีวิตของคุณมันคือดวงทั่วๆไป โดยเป็น guideline โดยเป็นบันเทิง โดยเป็นขำๆดูเพราะว่าไม่มีอะไรดูได้หมดได้หมดดูไปเถอะอ่ะ ขอดูพลังงานหลักของคุณค่ะ ในเดือนนี้จะเกิดอะไรขึ้นกับคุณบ้างคะน้ำกรกฎมีนพิจิกโอ้ The High Priestess ขึ้นมาเป็นโอ้ไปทำบุญมาเหรอ อยากไปทำบุญมีใครชวนไปทำบุญไหม มีสิ่งศักดิ์สิทธิ์คุ้มครองข้างๆกาย The Tower จบจากอะไรมาจ๊ะ โอ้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  The Tower The Hangman น้ำจ๋า มันเป็นยังไงโอ้มี10ดาบด้วย การเลิกรากับใครแบบกระทันหันไม่ทันตั้งตัวการตกงานหรือเปล่า มีเกณฑ์ของการตกงานนะ อ่ะ น้ำกรกฎมีนพิจิกค่ะ1ถึง16 มีนานะคะของมีนาแล้วอาจารย์ เปิดไว้ให้ดูเพื่อให้เป็น guideline สำหรับชีวิตคุณเผื่อจะได้ดำเนินชีวิตด้วยความระมัดระวัง ไม่ว่าจะอะไรจะเกิดขึ้นมา ก็ตั้งรับรู้ข่าวรู้เราลบกี่ครั้งก็ชนะนะคะ มากันที่ไพ่ใบแรก The High Priestess ค่ะ ช่วงนี้มีความรู้สึกถึงอารมณ์ที่มันอ่อนไหวเปราะบาง sensitive สูงมากๆ กับอารมณ์ให้ระวังในเรื่องของอารมณ์ที่แบบ สลับซับซ้อนความอ่อนไหวความเครียดมีความคิดหนักคิดมากมีความเครียดอยู่เงียบๆนะคะ การใช้สติควบคู่ไปกับใช้ สัญชาตญาณค่อนข้างจะดีนะคะ ฟังเสียงตัวเองให้มาก ฟังสัญชาตญาณตัวเองให้มาก คุณอาจจะมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์คุ้มครอง บางทีสิ่งศักดิ์สิทธิ์อาจจะมาบอกอะไรกับคุณอะไรอย่างเงี้ย นะจ๊ะก็ให้ฟังไว้ ฟังเชื่อไว้เยอะๆที่ผ่านมามี The Tower มาด้วยนะอดีตที่ผ่านมาจบจากอะไรมา บางคนตกงานเหรอคะ มีเกณฑ์ของการตกงานและกำลังจะเริ่มต้นนะบางคนก็ไม่ได้ตกงานแต่ออกจากงานแบบกระทันหันไม่ทันตั้งตัวด้วยอารมณ์ความฉุนเฉียวความโมโห อะไรแบบนี้ก็มีเกณฑ์แต่ว่าตกได้ไม่นานหรอกสุดท้ายก็จะมีงานเข้ามาให้คุณ เพราะว่าหน้าที่ความรับผิดชอบภาระของคุณค่อนข้างเยอะในบางคนก็มีความรู้สึกอาจจะบางคนนะขยันทำงานมากนะเหมือนเราทุ่มเทกับการทำงานมากๆแล้วเรามีความรู้สึกว่าเราทุ่มไปแล้วอะเราขยันเราทุ่มไปแล้วเราให้ใจเราช่วยเหลือทุกสิ่งทุกอย่างแต่สิ่งที่เราได้รับกลับมามันไม่ใช่เลยมันเป็นความรู้สึกว่าทำดีเท่าไหร่ก็ไม่ได้ดีน่ะก็ ก็เครียดนะมีความเครียดอยู่กำลังตัดสินใจอาจจะอยากจะออกจากงานหรือตัดสินใจไปแล้วหรือบางคนตกงานไปแล้วก็ตาม คุณเป็นคนขยันนะ เป็นคนที่มีความขยันแต่ว่ามีความน้อยอกน้อยใจ ในการทำงานน่ะคุณเป็นคนฉลาดขยันมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์เป็นคนใจบุญน่ะ รูปลักษณ์ของคุณภายนอกกับในใจของคุณมันค่อนข้างจะไปกันคนละทิศคนละทางนะคะ เป็นคนใจบุญแต่อาจจะเป็นคนแรงพูดจาแรงๆอะไรอย่างเงี้ยก็เป็นความ ก็ค่อนข้างจะรู้สึกถึงความ ควรพูดอะไรควรพูดก็ควรอะไรไม่ควรพูดก็อย่าไปพูดเพราะว่าคุณอยู่ในอารมณ์ที่เปราะบางเกินไปอารมณ์อ่อนไหวเกินไปก็อาจจะ แรงกับบางสิ่งบางอย่างได้การแรงก็นำมาซึ่งความเสียหายความสูญเสียเหมือนกันนะจ๊ะถ้ามีหนี้มีสินอยู่ก็ยังคงเป็นหนี้สินที่ยังจัดการได้ยากนะบางคนผ่อนรถผ่อนบ้านเป็นคนมีค่านะคะ คุณมีเกณฑ์ของการที่จะเริ่มต้นงานใหม่ๆค่ะจากที่งานเก่าๆที่มันไม่ดีคุณอยากจะไปทำงานของตัวเองเป็นเจ้าของกิจการตัวเองหรือว่าบางทีเส้นทางบางเส้นทางเนี่ยเขาอาจจะบอกว่าถึงเวลาแล้วล่ะงานตัวเนี้ยไม่ทำให้คุณร่ำรวยหรอกต่อยทุ่มไปแค่ไหนก็ไม่รวยเขาอาจจะเปิดทางก็ได้การตกงานไม่ใช่ว่าหรือการออกจากงานไม่จำเป็นต้องคิดว่ามันหมดสิ้นหนทางมันอาจจะมีทางเดินที่ดีกว่านั้นก็ได้ด้วยความชาญฉลาดของคุณน่ะ บางคนจะอยู่ๆก็เปิดช่องเปิดทางให้เราได้ตกงานแล้วออกไปทำงานของเราเองสร้างความร่ำรวยก็ได้แต่คุณยังเกิดความ ละล้าละลังเกิดความละล้าละลังอยู่เหมือนกันนะคะอาจจะเกิดความรู้สึกถึง ยังเหมือนก็ยังมองไม่ออกว่าจะทำอะไรดีมันถนัดแบบนี้ทำแบบนี้อะไรอย่างเงี้ยค่ะอารมณ์ประมาณนั้น บางคนต้องทนอยู่แหละบางคนน่ะก็ยังไม่ได้ออกแต่ต้องทนอยู่เพราะว่างานคือเงินค่ะงานคือเงินบันดาลสุขให้คุณได้ถ้าตกงานไปก็อาจจะเป็นอะไรที่ค่อนข้างจะไปได้ยากนะในชีวิตเพราะฉะนั้นถ้าอยากจะออกจากงานก็หางานใหม่มองทิศทางของการงานให้ดีก่อนนะคะ หรืออาจจะค่อยๆหยิบค่อยๆจับอะไรไปก็ได้นะคะเหมือนอยากหลุดพ้นอะ อารมณ์ของคุณจริงๆคุณ มีคิดไว้ คุณมีคิดไว้แล้วคุณวางแผนกับการทำงานของคุณเอง มีงานที่คุณจะหยิบจะจับด้วยตัวคุณเองได้เหมือนกันอารมณ์ประมาณนี้ ในด้านของความรักบางคนอาจจะถูกแขวนอยู่ในความจำยอมจำทนจำใจกับความผิดหวังความเสียใจรักครั้งนี้เป็นรักโสดไหม คุณไปรักคนมีเจ้าของเข้าหรือเปล่าหรือคุณไปรักใครบางคนที่มันดูแล้ว มันอาจจะเราไม่โสดหรือเขาไม่โสด คุณรู้แหละว่าเส้นทางความรักนี้ของคุณจะไปในทิศทางไหนนะไม่ใช่ว่าคุณไม่รู้หรอกคุณรู้ทุกอย่างรู้หมดอ่ะบางครั้งอดไม่ได้ในความรักของคุณบางคนอาจจะไปรักคนมีเจ้าของรักคนที่เขาไม่ควรจะรักใจของคุณนะเป็นคนที่ทุ่มเทกับคนบางคนเวลาทุ่มเทอะไรแล้ว มันค่อนข้างหนักอยู่นะ เวลาที่คุณทุ่มเทกับอะไรบางสิ่งบางอย่างหรือกำลังตัดอกตัดใจ บล็อกไลน์บล็อกเฟซบล็อกใจกับใครสักคนหนึ่งด้วยแหละ มันมีความรู้สึกว่ามันดิ่งเกินไปแล้วมัน down เกินไปแล้วมันไม่ไหวกับความสัมพันธ์ที่เราต้องทนแต่บางครั้งก็ไม่รู้จะทำยังไงกับความสัมพันธ์ยังออกไม่ได้กับความสัมพันธ์บางความสัมพันธ์นะจ๊ะโอเคไหมอ่ะ มาดูซิว่า ความรักของคุณจะเป็นยังไงต่อไปในเดือนนี้คะ น้ำกรกฎมีนพิจิกค่ะ ก็จะยังมีความรู้สึกวนไปวนกลับกับเรื่องเดิมๆนั่นแหละค่ะคุณเป็นรักที่เป็นรักซ้อนไหมเป็นรักที่ปิดบังซ่อนเร้นบอกใครไม่ได้วนกลับวนคิดวนกลับคนเก่าๆก็จะกลับมาตัดแล้วตัดอีกตัดแล้วตัดอีกลืมแล้วลืมอีกลืมไม่ได้ค่ะจะวนเวียนในความคิด มันอยู่ในความทรงจำในความคิดความเสียใจตัดออกไม่ได้จ้ะโอเคไหมความรักของคุณ ไปกันที่คนโสดแบบโสดสนิทเลยนะโสดแบบโสดสนิทไม่มีใครค่ะจะมีใครใหม่ๆเข้ามาในชีวิตไหมหรือว่าจะมี อะไรเข้ามาในชีวิตบ้าง คนโสดโสดจริงหรือเปล่าดูเหมือนโสดไม่จริงป่ะ โสดไม่จริงเพิ่งโสดหมาดๆเหรอยังคิดถึงคนเก่าคนโสดยังต้องการความสัมพันธ์เก่าๆบางคนทะเลาะกันแล้วเพิ่งจบความสัมพันธ์ตัดความสัมพันธ์ไปก็ยังไม่ทำให้คุณที่จะเยียวยาตัวเองเพื่อเริ่มต้นใหม่ได้คนโสดยังต้องรอไปอีกสักพักหนึ่งได้แต่คิดถึงคนเก่าๆอยู่ค่ะ มาดูความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนค่ะความสัมพันธ์ไม่ชัดเจน จะชัดเจนขึ้นไหมคะ ความสัมพันธ์ไม่ชัดเจน จะมีเด็กคบอยู่กับเด็กเหรอคะเด็กคุณเด็กกว่าเขาหรือเขาเด็กกว่าคุณไม่ได้ว่ามีเด็กเข้ามาในความสัมพันธ์ ยังคงต้องอยู่เงียบๆค่ะต่างคนต่างนิ่งต่างคนต่างเงียบต่างคนต่างทำอะไรไม่ได้หรือรอเวลาใครบางคนให้หลุดพ้นจากพันธนาการก่อนนะคะยังไม่ชัดเจนค่ะความสัมพันธ์นี้ ยังไม่ค่อยชัดเจนเท่าไหร่ขอโทษทีนะคะ ยังไม่ชัดเจนต้องรออีกสักพักใหญ่ๆค่ะ อ่ะ ไปดูความสัมพันธ์ซ้อนค่ะรักซ้อน ความสัมพันธ์ซ้อนนะคะรักซ้อนมาดูความสัมพันธ์ซ้อน รักซ้อนจะเป็นยังไงต่อไปคะ รักซ้อนยังเวียนว่ายตายเกิดยังวนไปวนกลับวนกลับวนไปสร้างความเจ็บสร้างความ ทุกข์คุณพยายามที่จะเดินหันหลังให้ออกมาจากอดีตพยายามเดินหันหลังออกมาจากอดีตเพราะเจ็บปวดคุณมีครอบครัวหรือเขามีครอบครัวไม่รู้แต่ยังเดินไปเหมือนเดินไปแล้วเดินกลับเดินกลับแล้วเดินไปพยายามแค่ไหนก็ยังลืมไม่ลงค่ะยังเป็นรักซ้อนอยู่นะคะ อ่ะ ไปดูในความสัมพันธ์ของคนคุยค่ะ คนคุย คนเริ่มความสัมพันธ์ที่เริ่มคุยกันความสัมพันธ์นี้จะพัฒนาได้ไหม ได้จ้ะความสัมพันธ์นี้พัฒนาได้ถ้าคุณเปิดใจค่ะใช่การเริ่มต้นใหม่เป็นสิ่งที่ดีพัฒนาได้ไปได้สวยด้วยนะ ถ้าคุณยอมเปิดโอกาสเปิดใจให้กับใครบางคนเป็นแสงสว่างเป็นการเริ่มต้นใหม่ที่มีความหวังและเป็นการเริ่มต้นใหม่ที่ดีฝังความรู้สึกฝังสิ่งเหล่านั้นสิ่งเก่าๆมองให้มองเห็นคุณค่าในตัวคุณเองคุณมีคุณค่าในตัวเองนะคะมีความพร้อมทีเดียวหลายๆเรื่องแต่ว่าคุณอาจจะเป็นลักษณะของคนที่แบบ ไม่ยอมลืมอดีตหรือยังไม่อาจจะเริ่มต้นใหม่กับใครได้แต่ก็ให้พยายามเริ่มต้นใหม่ให้ได้ไพ่ของการเริ่มต้นที่มีความสุขมาด้วย ขอไพ่อีกหนึ่งใบเป็นไพ่แนะนำให้กับคุณขน้ำกลับไม่ได้ไปไม่ถึงคุณยังกักขังตัวเองอยู่กับความทรงจำความรู้สึกตัดออกไปค่ะอะไรก็ตามที่เป็นปัญหาเป็นประเด็นในชีวิตเป็นความรู้สึกที่ไม่สุขก็ตัดทิ้งไป เพราะว่าบางสิ่งบางอย่างเหมือนคุณโดนพันธนาการไว้แล้วยังไม่ออกจากพันธนาการอาจจะเป็นพันธนาการใจไม่มีใครมาขังเราหรอกแต่เราก็ยังคิดวนเวียนซ้ำซากนั่นคือคุณขังตัวเองอยู่ กับพันธนาการของคุณเองจะไปทางไหนก็ไม่ได้เห็นไหมโดนปิดหูปิดตาโดนมัด โดนมัด ถ้าก้าวซ้ายคุณก็เจ็บก้าวขวาคุณก็เจ็บเพราะฉะนั้นพันธนาการเนี้ยมันอยู่ที่ใจของคุณล้วนๆค่ะถ้าคุณออกจากพันธนาการนี้ได้คุณจะมีความสุขมากกว่าที่เป็นอยู่โอเคไหมอย่าลืมกดไลค์กดแชร์อย่าลืมกดติดตามอย่าลืมคอมเมนต์ใต้ description บอกด้วยเจอกันคลิปหน้าค่ะ